นี้เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบหกนาทีมาถึง ฌาปนสถานบ้าน ปราสาทบ้านม่วงไข่เมืองหนองบกแขวงคำมวน เพื่อ งานฌาปนกิจศพของพ่ออรหันต์ไสยสาร ที่ได้มรณภาพไป แต่วันพฤหัสมื้อนี้ก็เป็นมื้อสุดท้าย ในการ ฌาปนกิจศพหรือว่าฝังศพบ่ว่าเผาศพ นี่คือ โอ้ใส่พื้นหลายขนาดเลย บริเวณ ศาลงศาลา เย็นสบาย ป่าสะ นี่ก็จะเป็น น้ำสาง บ่ได้มา เฮ็ดใหม่ ตอนนี้ บ่ายโมงห้าสิบห้า ศพกำลังเดินทาง ถึงมาถึงฌาปนสถาน ครับ ฝนกระตกพอดีเย็น เปียกพอดีวะ เปียกพอดี เอ้า บ่ได้เปิดเสียงธรณีเลยวะ เลี้ยวกี่เดือนนะ ที่เหลือ ไม่ว่าจะกี่เดือนพี่ตัวนี้ แค่เนี่ยกี่เดือนนะกี่เดือนเดี๋ยวไปไปลักซิล่านั่น นบมาได้ไหม อ้าว อ้าวหันหน้ามาหน้ามา บอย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  หันหน้ามาหน้ามา หันหน้ามาหันหน้ามา เออ ถ่ายโลดละ สาธุฮอดแล้ว ตอนนี้ ศพของ พ่อ อรหันต์ไสยสารกำลังเดินทางมา ฮอดฌาปนสถาน แล้วตอนนี้กำลังเก็บเอา ผู้ใดเป็นลูกเป็นหลาน ลูกเป็นหลานไปยกย่อ อืม ฝนกระตก
ที่จากนอกเนาะ
ฝนกระตกฝนกระตก
เออมาสู้มาเย็นแท้พี่น้อง
กำลังมา เราไปสำบายแล้วก็ซุ่มเย็นแล้วเนาะ <laughs> เราไปสำบาย ไปสำบาย ไปสำบายไปสำบาย โอ้ย คน คนตัวน้อย คนโตเล็กคนโตเล็กคนโตน้อย เป๊ะออกมา
เบ้เบ้เบ้
น้ำเบียร์
น้ำเฮีย
น้ำเบียร์ หมอนหมอนบ่ให้เราม้วนเอาไว้เทิงวะ
เป็นหยังล่ะ
ม้วนบ่ให้เราม้วนเอาไว้เทิงวะ
ไปเปิดไม้ให้ผมดูเด้อกูเปิดเป็นเคยเปิดนะ
ฝนฝนตกวะ
โยมไม่บ่อย เหมือนวิไลพอหอนน่ะจะเอาไม้ใส่หูดังเลยหอนเป็นแบบละ
ฮ้อนนั่นนะ ฮ้อนเป็นอะไรวะ
ไม่เอาเห็ดเป็นเอาเห็ดแต่ลีแหละมันว่า
ชื่อว่าโกนก็บอกโกนว่าฮ้อนนะ
มันว่าหอนนะ
เขา
มันจับไม่ได้แล้วโอ้ย
เขาก็บอกเปิดเสียงธรณี เสียงธรณีคือบ่ได้ยิน
สงสัยบ่มีสัญญาณ
ว่า ฝน
โทรศัพท์เราบ่มีสัญญาณ
ฝนตกอ่ะ
ปินริ้ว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 อยู่
ดีดีการมันจะ
ไป
เวลาอัพ
นี่นะ
เวลาอัพยูทูบ
ธรณี
มันจังบ่นั่นมันจังบ่มันจังบ่ มันจังบ่ติดลิขสิทธิ์ ถ้ามีเสียงธรณีติดลิขสิทธิ์อ่ะ โพสไปก็ติดลิขสิทธิ์เพิ่นว่าเลย
เจตสิก
ลิขสิทธิ์ พวกนี้เขาลงเขาลงหารายได้แต่เขาเขาไปอันเข้าเสียงเขาเนี่ยมันซื้อนั่นเลยนะ มันซื้อ
บ่เรือเนาะมาตกแรงกายนั่นนี่ซี่ว่าอยู่จะมาได้จะมาได้มามาเทศอยู่
บ่บ่เหรอ
ลิขสิทธิ์
โทษ เออ เย็น
บ่ใครและเปียกคือกันเด้
อันนี้เนี่ยพวก
ว่าจะไปซื้อมา
นี่
ทุเรียน
ตัวน้อยเด้
มาในมันไอ้พ่อเจ้าไปปลูกในมือเขาสิกินนี่มันเป็นหมากในมือ
ตาบรรยากาศ
มาวันนี้ยังจำนำอยู่ได้พ่อเอ้ยมาแรงเจ้าหมดทุเรียนมาแล้วมาแรงน่ะ
โอ้มาซุ่มเย็นเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้มาแต่พุ่นแล้ว
ได้สายไม้ก็ต่อขาดได้
ลมจะลุกวะ
เอาอะไรมันนั่นนะ สายไม้ก็ต่อ
ลมจะลุกลมจะลุก
อัตถิกัลยาณังมัสเสกัลยาณังปริโยสนากัลยาณัง สัทธังสัพยัญชนะเกวละปริปุนัง อรตนังกโร
อืม
อาโลอาโล
อืม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเมตัญจะสัพพะโรคัสสมิงมานะสัมภวัญญาปริมาณังอุทังอโตจติริยัญจาสัพพะทังอเวรังสัพพะตังนิทัง ภวะสยานวัญญาวาตัสสะวิคตามิโตเอตังสติงานิเทยพระมเมตังวิหารังอิธามาโหติปิญญาโนปะคัมมาเสรวาทัสเนนาสัมปาเนสุวินยเกตังนะหิสะโตปะปะเสยังปุณเรติเหติอานิจาวตาสังขาราอุปาทวัญญาธามิโนอุปสิเนโรสันติเตสังอุปัสสโมสุโขสาเพสตามารันติจามาริงสุจามาริตาเทวหังมาริสามินาทิเมตาสังสะโย อาสมณเณรกับแม่ขาวบวชใหม่พระกันวากันหลังเด้อ สาธุสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อนิจจา วัฏสังขารา อุปาทวายะ ธัมมิโน อุปสิตวา นิโรสันติ เตสัง วุปัสสโม สุโข สัพเพสัตตา มารันติจะ มาริงสุจะ มาริสเล ตเถวหังมาริสามินัตถิเม เอตสังสโย สาธุ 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 อนุโมทามิอา ต่อไปก็พากันตั้งจิตตั้งใจเตรียมบัญญัติรับพรเด้อ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปติสิทังปฏิตังตมหังคิปเมวะสมิสาตุสัพเพปเรนตุสังกปาจันโท ปานรโสยถามณิโสติรโส ยะถา สันตสะปะโรโควินาศาตุมาเตภวาวันตรายโยสุขีทีคาโยโกภวะอภิวาทนาสิเรสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมวาทันติอายุวันโนสุขังอาลังอายัญญาโคตกินาทินาสังฆเพโสปฏิทิตาติคารตังหิตยาสาธนาโสปกะ ยะติธัมโมจะอัญญังนิทัสสิโตเปตังนาโมสัจจกตาโอระปะปรัญจภิกขุนามาโนภังโตเพหิปุญญังปัสสุตังอันนาปะกันติ สาธุ
เรื่องแบบนี้ โอเค ไปเลย แล้วก็นับรวมกันก็ได้นะ
ว่าไว้ว่าก็ได้ว่านับ
เออก็นับรวมเลย นับรวมกันเลย
ว่าเดี๋ยวจะผ่ายเด้อ ว่าผ่ายมันเด้อว่าผ่ายมันนะ
นี่คือซอย งาน เนี่ยนั่น โอ้มือ
มันเปียกแล้วมันเปียกแล้ว
ต่อไปขอนิมนต์จัวบวชไม่ออกมาวางธูปเนาะ ขอนิมนต์ขน่อย
มันสิขาด
นิมนต์ขน่อยจัวบวชไม่ออกมาวางพื้นเย็นเลยเนาะ
ที่เรียบง่าย อันนี้จัวกำลังออกไป
ถ้าเราไปพาดไปตามตอนนี่เบิดนี่
โอ้ย <laughs> ไปตากพัดลมคนเดียวก็แห้งแล้ว เงิน เงินแสนนั่นนะเงินแสนเงินแสนเงินแสนเปียก <laughs> เงินแสนเปียกน้ำ <laughs> โอ้ยได้เป็นแสนหมดแล้วบ่ธรรมดา
เป็นแสนเฮ้ยนี่ได ผ้าไตเดียวนั่นเป็นแสนหมดนี่นะ
เออ แสนได้เป็นแสน
ใครอยากเห็นเงินแสนไว้ล่ะมาพี่เด้อ
<laughs>
นี่เงินแสนนี่เห็นว่าดิเออ
เงินแสน แสนยังไงแสน
แสนคือเปียกวะ
แสนสาหัส <laughs> แสนสาหัส
แสนคือเปียก
เวลา สิบสี่โมงยี่สิบเอ็ดนาทีตอนนี้กำลัง
คุณป้อมไปแล้วบ่
วาง ดอกไม้จันทร์
ลำดับต่อไปขอ
โอ้
เอาออกทำไมเอาออกทำไมฮะ
เชิญ แม่ค้าพ่อค้าเราออกมาวางธูปเทียนเลย
ของเพิ่นของเพิ่น
เนี่ย
มานี่เชียวออกให้นี่
โอ้อันนี้ทูบไปได้ออกเลย <laughs> ทูบไปได้ออกไปเลย
นั่นแหละไม่ได้วางเลยยังวะ
เนาะ
ข้าวเฮียงบ่
เป็นยังเดี๋ยวไปว่างตอนนี้ก็ได้
ขากระยาดอกเพิ่นบ่เอาดอกเงินแสนน่ะ
ว่าง
เพิ่นเอาเงินไปหาสิ
เดี๋ยว เดี๋ยวไปแลกใบใหญ่บ่เอาแต่เอาใบใบพันกีบ <laughs> ไปแลกเอาใบใหม่ๆอ่ะนะ
เด้
เพิ่นว่าก็บ่ได้ดึงคือเพิ่นว่า เพิ่นว่าสิก็บ่อ้อมจงไว้แต่ตรงนั้นมันเฮ็ดไงเด้ เพิ่นมาบ่ได้เฮ็ดแบบนี้เด้เพิ่นพับไว้บัดนี้
นี่เงินแสนเงินแสนนี่นี่
แสน
เงินแสนเงินแสนเงินแสนของพระอาจารย์
เลขงามวะ เลขงามวะเลขงามวะเลขงาม
ของพระอาจารย์วิไลได้แสนนี่นะ
เออ เอาเอาไปแลกกันเอาไปแลกเอาไปใบใบพันกีบนะ
เก้าหกสี่
งามงามหรือมีเลขเก้าวะ
เก้าหกสี่มันออกแล้วเมื่อคืนนี่หกสี่ออกเลย
ออกละ
ออกเด้เลขหน้า
บ่ไตไตเนี่ยอยู่อยู่เทิงนะที่แรกว่าจะให้เพิ่นก็เลยอันนี้ก็เลยเอาซะ
ออกเลขหลังเลขหลังเนี่ย
<laughs> ไตเขาเพิ่นอยู่ลุม
เอาเนาะ หลังจากชั่วบทไม้และแม่ขาววางธูปแล้วลำดับต่อไปขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านออกมาวางธูปเทียนขอเรียนเชิญ
แต่แล้วรถพ่อไปยังละมมุนยานี่
อืม
พ่อนึงเรื่องละมุนคือรถแล้ว
ตอนนี้กำลัง
ไปเอารับแนวอะไร
วางดอกไม้จันทร์โอ้เอาแม่น้ำ
ไปหาผู้ป้อมไป
เอา อืม เอาไปเลย
สุดท้ายนี้ข้าพเจ้าทีมงานสันติสุขสุวรรณสิงห์
ผู้ป้อมนะ
ขอตั้งหน้าให้ท่านเจ้าภาพขอแสดงความรู้บุญคุณมายังแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่ได้มาร่วมแบ่งเบาความทุกข์โศกในครั้งนี้ เป็นบัดนี้สรีระร่างกายที่เป็นมีดวงจิตวิญญาณของพ่ออรหันต์ไสยสาร
ขึ้นขั้นไหน
จะได้ลาจากโลกนี้ด้วยการประชุมเพลิง
มาเอาข้าวผ้าซอยเนี่ย
ดังนั้นถ้าหากขาดตกบกพร่องบ่ทั่วบ่ถึง ทางครอบครัวขอกราบประทานอภัยมาณที่นี้ด้วย
อืม
ฉะนั้นทางครอบครัวบ่มีหยังมาตอบบุญแทนคุณเอื้อยอ้ายน้องมิตรสหายมีแต่คำอวยไส้ให้พรแก่ทุกท่านที่มาร่วมในงานนี้
เอา โย นี่กำลัง
จงเดินทางกลับบ้านด้วยความสวัสดิภาพตลอดปลอดภัยปราศจากข้อเข็ญเว้นให้ ทุกคนเถิด สุดท้ายนี้ข้าพเจ้าทีมงานสันติสุขสุวรรณสิงห์ขออวยไส้พรให้ทุกท่านที่มาร่วมในงานนี้จงมีสุขภาพแข็งแรงไปอยากข้ามาอยากของเดินทางด้วยความสวัสดิภาพกลับบ้านตลอดปลอดภัยคิดอันใดทำสิ่งใดขอให้ได้อันนั้น ด้วยอายุวันนะสุขะพละ ขอขอบใจ
ก็กองเฮามี อันเป็นไปอาก็ขอจบ การถ่าย การฌาปนกิจศพเพียงเท่านี้ บ่ายโมงห้าสิบสองนาทีฝนก็ได้ตกลงมา ก่อน ศพยังบ่บ่ทันได้มาฮอด ฝนก็ได้ตกลงมา อย่างแห้ง แล้วก็มี ศาลามีเต็นท์ แล้วก็มีบ่อน เผาศพ เอานั่นออกว่าฝนตกว่าเอาอันแนวขัง <laughs> เอาแนวขังนะฝนมาตกอันตกใส่พอดีว่ะ อ่าถ่ายไปซอดๆให้เบิ่งบรรยากาศ งานฌาปนกิจศพที่ เมืองลาว
ที่แล้วบ่หัก ท้องอ่ะ
บ่แล้วบ่ทันแล้ว
โอ้หลังพอดี
เรียกได้เนี่ย
ผมมีตากล้องเขาตากล้องไกลขนาดเลย ตากล้องให้อ๋อ จะถือมาเองเลย อันนี้ทีม งานบริการสันติสุขบริการหีบศพกำลังตกแต่ง เมม
บัดนี้เราจ้างผู้ละเท่าไหร่บัดนี้
มาอีกแล้ว
มันจะเป็นเงินเดือน